สวัสดีครับผมธีระธีรัตยาพานุวงศ์ครับวันนี้มาสปอนเซอร์คุณหนุ่ยคุณหนุ่ยอยู่ที่ตำบลเสม็ดใต้อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับคุณหนุ่ยครับนี่บริษัทวีไซนะครับบริษัทวีไซเป็นบริษัทขายตรงตั้งอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเปิดมาแปดปีขยายไปสามสิบห้าประเทศทั่วโลกเป็นบริษัทที่มั่นคงมากครับวีไซไทยแลนด์แล้วก็เปิดมาได้สองปีเศษเป็นระยะเวลาที่ดีที่จะร่วมทำธุรกิจเพราะธุรกิจกำลังเจริญเติบโตนะครับอันนี้เป็นบริษัทของพวกเราครับวีพอพัสสองสามอยู่ที่ปราจีนบุรีครับเราเป็นสต็อกคิดและศูนย์กลางการเรียนรู้นะครับผู้ก่อตั้งวีไซก็มีคุณเกณฑ์คุณละอ้านคุณพอนะครับ ซี อี โอ ในประเทศไทยก็คุณโอสุภวงศ์นะครับทั้งผู้ก่อตั้งและผู้บริหารต่างก็ผ่านเครือข่ายมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปีครับวีไซไทยแลนด์แล้วก็มีสองนะครับผลิตภัณฑ์ทุกตัวมีอย.หมดนะครับผลิตภัณฑ์ด้านอาหารเสริมเราก็เป็นนวัตกรรม เอ ซี ทู เอ ซี ทู เป็นโมเลกุลเล็กๆเวลาเราอมแล้วมันจะดูดซึมเข้าในช่องปากไม่ผ่านกระบวนการย่อยนะครับแล้วชุดหน้าเด็กก็มีตัว cleanser และก็เซรั่มครับ สแกนดีออยสแกนดีออยเนี่ยของเราสกัดมาจากน้ำมัน สิบห้า ชนิด สิบห้า ประเทศทั่วโลกเช่นน้ำมันบำรุงน้ำมันงาน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวนะครับช่วยตั้งแต่เส้นผมจนปลายเท้าทำให้เราแข็งแรงยืดอายุยีนทำให้เราหน้าอ่อนกว่าเยาว์อายุยืนครับ ส่วนที่สึกหรอก็ช่วยเรื่อง เบาหวานความดันข้อเข่ากระดูกไขมันต่างๆนะครับแล้วก็ หลอดเลือดนะครับ ลูกอาร์กติกคาร์บอรี่เป็นผลไม้ประจำชาติแถบสแกนดิเนเวียนะครับก็อุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินนะครับ เหรียญที่ใช้กันยังใช้สัญลักษณ์ของลูกอาร์กติกคาร์บอรี่นะครับแล้วก็กาแฟเครื่องกรองอากาศนะครับผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ป่วย เส้นเลือดในสมองตีบนอนติดเตียงครับญาติๆก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะรอดก็ขอขอออกกลับบ้านพอกลับบ้านมาก่อนนอนก็ละลายโควิต้าสิบห้าเม็ดกรอกสับปะยางครับตื่นเช้ามาลุกขึ้นมานั่งได้ทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับอันนี้อยู่ในทีมงานผมที่หลอกที่บอกนะครับก่อนแกกินอมโควิต้านะครับหลังอมนะครับหน้าตาแกจะขาวสดใสมีออร่านะครับแพ็กเกจที่เราลงกันก็มีไซส์ B ไซส์ Basic สามพันหกร้อย ไซส์ S เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไซส์ M เก้าพันห้าร้อย ไซส์ L สามหมื่นแปดพัน นะครับรายได้เรามีหลายช่องทางนะครับกำไรจากการขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโบนัสค่าแนะนำนะครับยกตัวอย่างเราชวนเราลงแพ็กเกจ B เล็กสุดเนี่ยครับเราชวนคนหนึ่งคนเราจะมีรายได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับของเรา balance ทีมแบ่งจ่ายสูงสุดที่หกล้านหกต่อเดือนนะครับ ค่าน้ำมัน เก้าพันเก้าร้อย และ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราลงครับโบ matching bonus จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดชั้นลึกนะครับ ของเรา อาร์ติกสตาร์ห้านะครับเงินค่าตำแหน่งครับจนถึงตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยสิบสองตำแหน่งตำแหน่งละสองครั้งเท่ากับยี่สิบสี่ครั้งยี่สิบสี่ครั้งรวมรายได้แล้วหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านนะครับ แผนการตลาดของ วีไซเป็นแผน binary ซ้ายขวาถ้าเราทำตามธรรมชาติมันจะโตข้างเดียวแบบนี้ครับ ของเรานะครับน้องอยู่นี่น้องชวนคนสองคนทุกคนชวนคนสองคนหมดนะครับแล้วเรียงเต็มผังหน้ากระดานแบบนี้นะครับ รายได้จะเกิดแบบนี้ครับ ถ้าเราลงแพ็กเกจเล็กสุดนะครับสามพันหกเราจะได้สินค้าสี่พันแปดนะครับแต่ชวนคนสองคนจะมีรายได้เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ โปรเจกต์เราเราทำแค่สามหน้าที่ครับหนึ่งลงแพ็กเกจจะแพ็กเกจอะไรก็ได้นะครับสองซื้อกินซื้อใช้เดือนละสองพันสี่ทุกเดือนนะครับและชวนคนสองคนแค่นี้เราสามารถประสบความสำเร็จในวีไซน์ได้แล้วครับ ครับ